เอาล่ะทุกคน ฉันขอบใจทุกคนที่ให้ความร่วมมือ และช่วยกันลดปัญหาโลกร้อนนะ
ฉันก็ช่วยเต็มที่เลยนะหมอดิน แบบเนี้ยจะมีรางวัลให้ฉันบ้างหรือเปล่าเล่า
รางวัลแล้วว่าไอ้ออส รางวัลก็คือสภาพแวดล้อมและชีวิตที่ดีขึ้นของเองยังไงล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เรายังมีอีกหนึ่งข้อสำคัญเป็นข้อสุดท้าย
อะไรล่ะหมอดิน
นั่นก็คือการเตรียมความพร้อมของเกษตรกร เพื่อการพัฒนาแหล่งอาหารสำหรับครัวเรือนมุ่งสู่เศรษฐกิจพอเพียง
โอ้โห ยาวจังอะหมอดิน แถมยังฟังไม่รู้เรื่องอีกต่างหากอะ
นั่นสิ ฟังไม่รู้เรื่องเลยนี่ใจเย็นทุกคน ฉันจะอธิบายให้ฟัง คำว่าพอเพียงก็คือ การดำเนินชีวิตด้วยความพอประมาณ และพร้อมที่จะรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ด้วยความรอบรู้ รอบคอบ และมีคุณธรรม การเกษตรแบบเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ก็จะเน้นหาข้าวหาปลาก่อนหาเงินทอง ยึดหลักพออยู่พอกิน ไม่ฟุ่มเฟือย ฟุ้งเฟ้อ และประกอบอาชีพด้วยความถูกต้องและสุจริต ส่วนการพัฒนาแหล่งอาหารสำหรับครัวเรือน ก็เพื่อสร้างความมั่นคงในการผลิตและปากท้องของพวกเรา หลักการง่ายๆ เน้นให้เกษตรกรรายย่อย สามารถเลี้ยงตัวเองได้ โดยผลิตข้าวให้เพียงพอต่อการบริโภค และมีพืชผัก เนื้อสัตว์ไว้บริโภคตลอดทั้งปี แค่จัดสรรพื้นที่ส่วนหนึ่งขุดสระเก็บน้ำในฤดูฝน มาใช้ปลูกพืชในฤดูแล้ง และเลี้ยงสัตว์น้ำพืชน้ำต่างๆ พื้นที่อีกส่วนหนึ่งใช้ปลูกข้าวในฤดูฝน ส่วนที่สามใช้ปลูกผักผลไม้ พืชไร่ไว้เป็นอาหาร และสุดท้ายใช้เป็นที่อยู่อาศัยและเลี้ยงสัตว์ แค่นี้ทุกบ้านก็จะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง และยังสามารถปรับตัวให้เข้ากับความแห้งแล้งได้อีกด้วย ดีกว่าปลูกพืชชนิดเดียวไว้ขาย หากเกิดภัยธรรมชาติขึ้นมา ก็จะไม่มีอาหารหรือว่ารายได้สำรองไว้เลี้ยงชีพเลยนะ แนวคิดนี้เป็นหลักปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย ด้วยความห่วงใยในพสกนิกรและเกษตรกรอย่างเราๆ พวกเราจึงต้องน้อมนำมาปฏิบัติ ด้วยความสำนึกให้จงดี หากทุกคนทำได้ ปัญหาโลกร้อนก็จะสามารถหลุดพ้นไปได้อย่างแน่นอน และไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของคนทั้งชาติและทั้งโลก ดังนั้นทุกคนต้องร่วมมือกัน เพื่อสภาพแวดล้อมและเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของทุกๆคน